ครับวันนี้พามาเก็บ เมล็ดผักหวานป่าไปเพาะครับ จากต้นของเราเองนะครับ ปลูกตั้งแต่เขายังเล็กครับ เพิ่งให้เมล็ด ปีแรกครับ ได้สักประมาณยี่สิบเมล็ดนะครับ อันนี้ก็ สาม สี่ ห้า หก หกเมล็ด อีกเมล็ดหนึ่งอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวค่อยสอยทีหลังครับ หลังบ้านครับ ได้มาแล้วครับ เมล็ดผักหวานป่าแล้วครับ อันดับแรกทำความสะอาดก่อนฮะ นี่ฮะ นี่ครับเขาสุกจนงอมแล้วครับนะฮะ เราบีบี้เขาหน่อยครับ นี่ฮะ ทำให้เขาสะอาดนะ ผมใช้นี่ครับขัด นี่ฮะ เอาเก่าๆเศษๆเรามาขัดนี่ ขัดให้เกลี้ยงเลยครับ ให้พวก ที่เป็นเมือกเมือก ออกให้หมดเลยครับเพราะว่าเขาจะ เป็นตัวนำเชื้อรา นำมดมา เม็ดนำมดเข้ามา ขนเมล็ดเราไป ครับแค่นี้ก็สะอาดแล้วครับนะ กระเด็นกระดอนไปสักไกลเลยครับ เนี่ย ขัดแค่นี้ก็พอแล้วครับ ครับกระเด็นมาโอ้ย เกลี้ยงแล้วครับเนี่ย ก็โอเคอยู่ไม่ไม่สะอาดเท่าไหร่แต่ก็โอเคแล้วครับ เพราะว่าธรรมชาติก็ไม่มีใครไปขัดเขาแล้วครับ พร้อมลงถุงแล้วครับ นี่ครับต้นผักหวานป่าเราปลูกไว้หลังบ้านครับ มีอยู่สี่ห้าต้น เพิ่งให้เมล็ดต้นนี้ต้นเดียวครับ ได้ประมาณ สิบกว่า สิบกว่าเมล็ดเมล็ดผักหวานป่าครับ เพาะไปแล้วประมาณ ได้แล้วครับแทงหน่อขึ้นมาสองต้นนะครับพวกเขาอยู่นะ ครับแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ นี่ครับใส่ลงถุงไปเรียบร้อยแล้วสองต้น เอาให้ดูสัก สี่ห้าต้น นี่ดินก็ดิน ธรรมดา ไม่ได้ดินอะไรผสมอะไรมา ดินตามข้างบ้านแล้วครับ ผมใส่ไปนานแล้ว เขาจะกลับจับตัวแข็งเป็นก้อนหน่อย ครับใส่ลงไป แค่นี้ก็พอแล้วครับเรียบร้อยแล้ว วางวางตะแคงข้างครับ เพราะว่าเมล็ดผักหวานป่าเขาจะเป็นรูป ลีลีครับ นี่ครับถ้าตั้งตรงจะเป็นแบบนี้ นี่เราวางตะแคงข้างแบบนี้ครับ กดลงไปครึ่งเมล็ดอะ นะ ครึ่งก็พอ แค่นี้ผมขัดไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ใส่ถุง วางตะแคงข้างแนวนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ แทง หน่อเขาขึ้นมาเอง กดลงไปครึ่งเมล็ด เรียบร้อยครับก็จะวางไว้ตรงนี้ครับ ที่ร่ม นี่ก็พวกเขา เพาะไปก่อนนะ อันนี้ก็ลงไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก เหลืออยู่นี่ก็เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองเมล็ด เดี๋ยว ทำให้เสร็จครับวันนี้ ดูบรรยากาศหลังบ้านนะ รกครับรก ต้นตะขบ พี่เลี้ยงครับ ครับเดี๋ยว รอดูว่าเขาจะงอก ไวไหมครับให้ดู ก็อย่าลืมกดติดตามด้วย กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจก็ด้วยครับ ครับวันนี้ก็เอากันสั้นๆครับ